สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับจินนะคะ จินจะพาไปดูเทศกาลอาหารนานาชาติที่ฟินแลนด์นะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสถานที่ที่เขาใช้จัดงานนั่นเองค่ะทุกคน คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเราจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยังไงไม่ให้ติดคนละเนี่ย โอ้ มันเป็นไปได้ยากมากเลยค่ะทุกคน มันเป็นไปได้ยากมาก มันเป็นเทศกาลแบบนี้นะคะ คนเขาก็จะมาซื้อของมาเดินเที่ยวเดินดูนะคะ ตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็มีมากันเยอะเลยค่ะทุกคน มากันขนาดนี้ จะถ่ายยังไงไม่ให้ติดคนละเนี่ยจินก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ถ่ายติดหน้าคนแล้วนะคะ แต่มันก็ทำไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> มันก็ยังติดมาอยู่ดีนะคะทุกคน ก็พยายามที่จะใช้สติกเกอร์แปะๆเอานะคะทุกคน แต่โหจะให้แปะไปทั้งหมดก็ไม่ไหวอีกแหละ เพราะว่าเขามาเดินซื้อของหรือว่ามาเดินทานอาหารซื้ออาหารกันเยอะเลยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้จะพามาดูดอกไม้จากประเทศฮอลแลนด์ค่ะทุกคนที่จินรู้ว่ามาจากฮอลแลนด์เพราะว่าเขามีธงชาติอยู่ทางด้านหลังร้านนั่นเองนะคะ ทุกคนนั่นไงคะ เห็นไหมคะ นั่นไงคะ ฮอลแลนด์ นี่แหละค่ะ จินก็เลยรู้ว่าดอกไม้พวกนี้มาจากฮอลแลนด์ชัวร์ค่ะ <laughs> ส่วนทางด้านนี้นะคะ อืม ขอกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งนะคะ หิวค่ะ หิวค่ะ โดนัทค่ะ เขาทำได้น่ากินมากเลยค่ะทุกคนร้านโดนัทเปิดเพลงได้น่าเต้นมากเลยค่ะทุกคน และใกล้ๆกันนั้นก็มีร้านโคมไฟนั่นเองนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ ทำจากกระจกหลากหลายสีสันนะคะ และนี่ค่ะก็มาโผล่ของกินเลยนะทุกคน โอ้โห มาจากฝรั่งเศสค่ะทุกคน ว้าว เขาบินมาจากฝรั่งเศสเลยนะเนี่ยสรุปได้ว่างานเทศกาลอาหารนานาชาติที่จัดขึ้นที่ประเทศฟินแลนด์นี้นะคะ ไม่ได้มีขายเฉพาะอาหารเท่านั้นค่ะ มีของอื่นๆขายมากมายเลยค่ะ อยากรู้ต้องมาเดินดูเองนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ จินได้ลงให้ดูแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ น่าสนใจแค่ไหนก็ตามนี้เลยค่ะ อีกด้านหนึ่งของที่จัดงานนะคะ ก็มีห้องน้ำไว้บริการด้วยค่ะ ฟรีค่ะทุกคน ทางด้านนี้ก็มีแก้วสวยๆนะคะ มีหมวกขายค่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้มีแต่อาหารเท่านั้นนะคะ มีของใช้อื่นๆมากมายขายด้วยค่ะทุกคน มาดูอาหารของประเทศฟินแลนด์กันบ้างค่ะ แทนแทนน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ และที่จินชอบมากเลย ปลามุยกู่ทอดค่ะทุกคน เป็นปลาของฟินแลนด์นะคะ อืม ร้านนี้ก็มาจากฝรั่งเศสอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเขาจะขายเป็นโอลีฟนั่นเองนะคะ สินค้าที่ขายแตกต่างกันจากร้านเมื่อกี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมปังค่ะทุกคน ก็จะมีอาหารเม็กซิกันด้วยนะคะ โอ้ยมีหลายประเทศมากเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะขายพวกสินค้าที่มาจากประเทศกรีกค่ะ สไตล์กรีกนั่นเองนะคะทุกคน แต่บางตัวจินเห็นมาจากอิตาลีด้วย <laughs> ค่ะ ก็จะมีธงชาติของเอสโตเนียนะคะ เพราะว่าเขาเอาสินค้าจากประเทศของเขามาขายนั่นเองนะคะ จะเป็นสไตล์ของประเทศเขานั่นเองนะคะทุกคน เอาไปประดับบ้านนะคะ ส่วนร้านนี้ร้านอาหารไทยค่ะทุกคน อืม จินหิวข้าวแล้วนะคะทุกคน จินจะพาทุกคนไปกินข้าวข้างในกันค่ะ เป็นร้านอาหารไทยนั่นเองนะคะ อุดหนุนคนไทยด้วยกันค่ะ ส่วนร้านข้างๆร้านไทยนี้เขาจะขายกางเกงนะคะทุกคน เป็นกางเกงที่นำเข้าจากประเทศไทยค่ะ ฝรั่งเขาชอบใส่กันแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาไปไทยนะคะ สบายๆนั่นเองนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่สไตล์ของพวกเขานะคะ บางคนก็ชอบแบบนี้ บางคนก็ชอบแบบนั้นนะคะทุกคน ติดตามคลิปหน้าดูจินไปกินอาหารไทยค่ะ